สวัสดีค่ะพบกันที่เดิมมาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นกวันนี้พามาชมพื้นที่แปลงสวยๆขนาดย่อมๆสองไร่เก้าตารางวาที่งอกอีกประมาณสองงานเลยนะคะลูกค้าคือแปลงนี้นะคะแปลงนี้นี่ถนน เป็นถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะกว้างๆเลยถนนที่จะล้อมรอบแปลงแบบนี้เลยนะคะ ล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะถนนนะคะ จากเส้นนู้นนะถนนมาแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะคะลูกค้าถนนล้อมรอบถนนก็อยู่ เป็นวงรีแบบเนี้ย อ้อมเข้าแบบเนี้ยนะคะแบบนี้เลยนะคะถนนนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วเป็นคอนกรีตกว้างๆนะคะที่สำคัญจากถนนเนี่ย นี่ลูกค้า จะเป็นจุดร่อนแก่นนะคะเป็นแม่น้ำนครนายกจุดร่อนแก่นตัวเนี้ยอ่ะมาดูตรงนี้มาดูใกล้ๆมางี้ค่ะ เนี่ยไฟฟ้าพร้อมนะคะ เสาไฟฟ้าก็รอบแปลงเลยเนาะเนี่ย รอบแปลงเลยไฟฟ้าสามเฟสไฟฟ้าประปาพร้อมเป็นสวนผลไม้เดี๋ยวค่อยพาไปดูในสวนกันตอนนี้เรามาดูตรงน้ำก่อนอ่ะ นะคะตรงนี้จะเป็นจุดร่อนแก่นนะคะที่ อ่าเขาให้เช่านะนกไม่รู้ให้เขาเช่าเท่าไหร่นะจะมีเนี่ยเนี่ยนะคะจะมีจุดร่อนแก่นที่เขาจะมาล่องแก่นจุดรับนักท่องเที่ยวอยู่จุดนี้เลยนะคะเนี่ย แม่น้ำกว้างๆวันนี้น้ำจะขุ่นนิดนึงนะคะฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นี้ถ้าฝนตกปุ๊บน้ำก็จะขุ่นเรื่องธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะใสน้ำใสมากมีน้ำตลอดปีนะคะมีน้ำตลอดปีเพราะเป็นแม่น้ำนครนายกเป็นจุดร่อนแก่นแล้วก็เลยไปนิดนึงที่เห็น อ่าตรงนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าจุดเล่น เอ็น ที วี ของรีสอร์ทท่าชัยนะคะ อ่าสวยมากแล้วก็วิวเขาสวยลูกค้า เห็นไหม วิวเขาชัดเจน พื้นที่กำลังงามๆนะคะสองไร่เก้าตารางวาที่งอกเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าที่งอกนะลูกค้าค่ะ เรามาดูที่งอกกันว่าที่งอกเราเป็นยังไง คือตรงนี้เป็นถนนนะคะถนนสาธารณะเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าลำรางหรือเป็นคลองนะคะลูกค้าแล้วก็หลักหมุดเราก็คือจะอยู่ตรงนู้น เห็นเสาไฟฟ้าตรงนู้นนะคะ นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าที่งอกนะคะจากตรงนี้ไปเป็นที่งอกนะคะเราสามารถที่จะทำเป็นน้ำพุ ทำเป็นคลองทำเป็น สะพานแล้วตั้งเป็นคาเฟ่ทำรีสอร์ทให้ลูกค้าได้นะคะลูกค้าสามารถออกไอเดียได้ตรงนี้จะเป็นน้ำนะคะน้ำก็คือมาจากแม่น้ำเนี่ยท่อเนี่ยลูกค้า มาดูกันค่ะ นี่นะ นี่ค่ะเป็นท่อนะคะท่อที่สูบน้ำเข้ามานะคะแล้วก็วิ่งข้ามมานะคะข้ามมาในที่เราตรงนี้นะคะ อ่าตรงนี้เข้ามาในที่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะลูกค้าสามารถทำทางเข้าได้เลยนะคะเพราะว่าติดถนนอย่างเงี้ยล้อมรอบเลยนะคะล้อมรอบไปนู่นเลยนะคะ สามารถทำทางเข้าได้จะทำตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าเจ้าของที่เขาทำไว้ตรงนี้เนาะ ทำไว้ตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปตรงเนี้ย อ่าเห็นเต็นท์อ่ะตรงนั้นอ่ะคือเห็นรถ เอ็น ที วี อ่ะเนี่ยค่ะตรงนั้นเป็นที่จุดเล่น เอ็น ที วี นะคะของท่าชัยส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นจุด อ่าเล่นน้ำหรือเล่นแก่นนะคะ มาเราไปดูข้างในกัน นี่ เป็นสวนผลไม้ มีทุเรียน มาค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมานะคะ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้นะคะลูกค้าคะตั้งใจจะมาแต่เช้าแล้ว เป็นทุเรียนเขาก็จะวางระบบอ่า สปริงเกิลนะคะตามจุดๆไว้เรียบร้อยแล้วน้ำนี่ใช้น้ำจากน้ำ น้ำจากแม่น้ำแล้วก็พักมาในคลองหูเขาสวยมาก เจ้าของเหมาขายอ่ะบอกราคาก่อนนะคะ ที่แปลงนี้ อุ้ยอะไรอ่ะ เขาขาวเต็มเต็มสวนก็เลยอ่ะ นกใช่ไหมนกกระยางหรือไก่ฟ้า เออ เห็นไหมซูมซูมลูกค้าดูดิ สวยจังเลยลูกค้าเขาเปิดดูดิเขาสวยมากๆเลย ไปค่ะตามมาดู มีเพื่อนบ้านนะคะมีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเยอะ สองไร่ เก้าตารางวาที่งอกอีกประมาณเนี่ยประมาณสามงานนะคะประมาณได้สามงานนะคะ อ่าเจ้าของขายอยู่ที่หกล้านห้าโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ จากถนนลาดยางเข้ามานะคะที่ทางจะไปขุนขุนด่านประมาณสามร้อยเมตรนะคะถนนสองเลน เอ่อเขาเรียกอะไรศรีนาวาตรงนู้นนะคะเข้ามาแค่ห้าร้อยเมตรไม่ถึงสามร้อยเมตรถึงแปลงเลยถนนกว้างๆที่สวยเลยค่ะตามมาค่ะ โอ้สวยจริง นี่ค่ะ ภายในแปลงก็จะมีส้มโอเนาะ ส้มโอเยอะแยะเลยนะคะส้มโอเยอะมากๆเลย ส้มโอแล้วก็นู่น มะยมชิดนะคะลูกค้าค่ะ เต็มไปหมดเลยลูกค้าโอ้ยต้นส้มโอก็เต็มเต็มเลยเต็มเลย พื้นที่ลูกค้าใครที่กำลังหานะคะ ติดต่อไปนกเลยค่ะที่เหมาะทำรีสอร์ททำคาเฟ่ ทำจุดเล่นน้ำทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ติดต่อไปนกนะคะศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม หกล้านห้าโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนหินตั้งสาริกานครนายกค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราจะพามาดูรอบข้างเห็นไหมคะนี่ไฟฟ้าประปาพร้อมเมื่อกี้เห็นบินนะไม่ใช่บินบ้านเรานะคะ บินบ้านของคนอื่น แม้ถนนจะเป็นถนนคอนกรีตเอ่อเป็นรูปตัวตัวยูนะคะล้อมแปลงเป็นตัวยู แล้วก็ไฟฟ้านี่คือสามเฟสเลยนะคะ น้ำประปาพร้อม นี่ตอนนี้เราจะมาอยู่ด้าน ด้านขวานะคะ ด้านขวา ด้านขวานี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน ตรงนี้จะมีบ้านอยู่ประมาณสามหลังนะคะ สามหลัง แล้วถนนตรงนี้จะเป็นซอยตันนะคะ บ้านหลังสุดท้ายที่เห็นนะคะ จะเป็นหลังสุดท้ายของซอย เพราะฉะนั้นน่ะ เออเป็นซอยตันคนอื่นเข้าไม่ได้นะคะ มีแค่สามหลังนี้เท่านั้น แล้วก็แปลงแปลงที่จะขายแปลงนี้วิวเขาสวยงามมาก อันนี้มาหลังจากฝนตกนะคะ เห็นไหมว่าถนนยังเปียกอยู่ พื้นยังเปียกอยู่เลยนะคะ น้ำไม่ท่วมล้านเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ในสวนก็มีทุเรียน มีมังคุด อ่า มี มะยมชิด มีส้มโอ มีกล้วยเนาะ มะยมชิดกับส้มโอ กล้วยนี่ให้ผลผลิตแล้ว แต่ว่าทุเรียนเนี่ยยังนะคะ ทุเรียนเพิ่งจะได้ประมาณสักสองสามปีนะคะ นี่ตรงนี้อยู่ด้านหลังก็จะเห็นเขานะคะ เหมาะทำลานกางเต็นท์ ทำรีสอร์ท ทำแคมปิ้ง หรือจะพักอยู่อาศัยเองก็ได้นะคะ จากถนน อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นไฟครับ มีไฟส่องสว่างตามทางนะคะ อ่า จากถนนนะคะ ถนนที่จะวิ่งไปขุนด่านเลยค่ะ เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเองนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้คือเป็นจุดล่องแก่งหรือจุดขึ้นเล่นนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น อ่า เอ็น ที วี ของท่าชัยนะคะ ก็จะเป็นจุด ขึ้นแก่นล่องแก่นกันตรงนี้นะแปลงที่ดินของเรานะคะ อ่า อยู่ตรงข้ามเลยนะคะ คือตรงนี้ก็เป็นแปลงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงที่ดินที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะที่งอกอยู่ แต่เขาให้ให้เช่าอยู่ใช่ไหมพี่ อ่า แต่ว่าเจ้าของเนี่ยค่ะให้เช่าอยู่นะคะ เนี่ยเขาก็จะมารอรอรับลูกค้าที่จะมาเล่นแก่นนะคะ เป็นแปลงที่ดินของเราฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยแล้วก็ถนนแล้วก็คือแปลงนี้ทั้งคือทั้งผืนเลย แต่เขาขายฝั่งนู้นก่อนนะคะ ถ้าตรงนี้เพราะว่าเขาเปิดทุเรียนมา นี่ค่ะร่อนแก่นตรงนี้นะคะ ติดต่อแม่นกนะคะ สองไร่เก้าตารางวาหกล้านห้าโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนที่ถมเต็มน้ำไฟพร้อม ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม เจอกันค่ะ